ที่พักม่อน P บ้านพักตากอากาศนะคะ คืนละ 1,400 บาทค่ะ พักได้2คนเลยนะ เป็นโดมอย่างดีเลยค่ะทุกคนมาแล้วต้องกินหมูกระทะ มีแม่ด้วยมา
อะไรอะ มา นี่ครับตรงนี้กว้างมากเลยเสริมเตียงได้สบายเลยนะ
มีแฟนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทน
คนละแฟนมีดอเนกประสงค์นะใช่ไหมเป็นครีม
เออดีอะ
เจ๋งดีอ่ะ
ครีมทาหน้า
เดี๋ยวคนละครีมนะเป็นกรรไกรได้ด้วยนะ นี่
ว้าวตัดผมได้ด้วย
เดี๋ยวนะ ตัดผมเลยเหรอ
อันนี้มันจะหมดแล้วเอาลูกใหม่มาให้ฉันนะอันเหลือเธอกินอันใหม่มา
รักกันมากให้กินอันเหลือ
ม่อนพีนะคะที่พักอีกหนึ่งที่พักบนม่อนแจ่มเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าวิวจะสวยแค่ไหนนะคะตามไปดูกันเลย
เธอเตรียมอะไรมาเนี่ยเรา
มีสาวตั้งอะไรคอยอ้ายตั้งอะไรคอยอ้ายอะอะไรเตรียมอะไรมาแตงโมจินตลา
อ้าวเหรอโอ้ชันเอาเรื่องนะเนี่ยของเราอะไร
12
12ใช่ไหมเขามีบ้านด้วยนะดาวเนี่ย
มีแบบบ้านมีแบบโดมให้เลือกเลย
อันนี้เป็นแบบบ้าน นี่ครับแบบบ้าน
เธอขึ้นไปดูตรงนู้นสิแล้วเรียกฉันมา
นี่ อะไรนะ
ไปดูก่อนว่าตรงข้างบนมันใช่ไหม เราอยู่ข้างล่าง
ถ้าไม่ใช่ก็เดินฟรีไม่ลืมของแน่นอนหอบ นี่ครับ P12 ไม่ใช่อันนี้ P12
ต้องลงเหรอ ก็พี่เขาบอกอยู่เธอก็ไม่ฟัง
เอา อย่าลืมของเถอะ
เอาลืมมือถือ
เดี๋ยว นี่ครับถึงแล้ว ที่พักของเราเฮ้
อุ้ยตรงนี้มีสวย
ยดี
สวยอ่ะเนี่ยบอกแล้วยิ่งสูงยิ่งสวย
เดี๋ยวพาไปดูห้องด้านใน
โดมกว้างค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนี่ครับตรงนี้กว้างมากเลยเสริมเตียงได้สบายเลยนะ
ใช่ มีผ้าห่มหนานะคะทุกคนผ้าห่มหนาแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบใสๆมองออกไปเห็นคนกินหมูกระทะเลยเปิดประตูเดินออกไปคือเห็นวิวค่ะ
นี่ครับอันนี้ราคา 1,400 นะ
ใช่ 1,400 ต่อ2คนนะตกคนละ700 บาทนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะมีแฟนคนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทน
คนละแฟน
ก็มีน้ำดื่มให้ค่ะนี่
แล้วก็มีทิชชู่มีแก้วตรงนั้นนะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็มี
ผ้าเช็ดตัวให้ค่ะเดินออกมาก็คือเจอวิวภูเขาเลย
นี่นะครับออกมาก็จะเจออย่างนี้เลย
ชอบอะวิวตรงนี้ดีมาก
แต่เดินเหนื่อยหน่อย
แต่คุ้ม
เดินซะหอบเลย
เดี๋ยวดาวพามาดูห้องน้ำกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะข้างหน้าห้องน้ำนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สห้องน้ำสะอาดค่ะทุกคนแล้วก็มีแชมพูแล้วก็ สบู่ให้ค่ะเป็นสบู่เหลวนี่อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะคะเดินออกมาก็คือเป็นโดมเลยติดกับห้องน้ำเลยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากนี่มาแล้วต้องจัดหมูกระทะหมูกระทะชุดละ450 บาทค่ะทุกคนกินหมูกระทะชมวิวภูเขาแบบนี้เลยเนี่ยถ้าฝนตกมันจะมีเป็นหมอกนะคะข้างหน้าเนี่ยวิวสวยมากนี่คุ้มค่ะทุกคนมาแล้วต้องกินหมูกระทะนี่เราสั่งไปแล้วนะคะทุกคนสั่งไปแล้วเดี๋ยวพี่เขาเอาขึ้นมาให้ค่ะ ม่อนแจ่มช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะคะทุกคนไม่หนาวมากอากาศเย็นสบายถ้าใครไม่มีเสื้อแขนยาว inbox มาเลยนะคะดาวมีขายค่ะ
ขายเก่ง
เสื้อไหมพรมอย่างดีเลยค่ะยืดตามขนาดตัวค่ะทุกคนเนี่ยใส่แล้วหุ่นดีค่ะทุกคนใส่แล้วดูผอมเพรียวเลยค่ะมีหลายสีให้เลือกนะคะสนใจ inbox ไปที่เพจเลยค่ะดาวใส่เองขายเองค่ะ
ขายเก่ง
ใส่แล้วสวยแน่นอน
ต้องซื้อแล้วแหละขายทุกคลิปเลย
กระโปรงก็ขายค่ะกระโปรงเป็นซุดเป็นซุด
โอ้โห เป็นซุดแล้วเป็นซุด
เป็นชุดเลยค่ะสนใจ inbox มาได้เลยนะคะมาม่อนแจ่มไม่มีเสื้อ inbox มาได้เลยค่ะผู้หญิงกับเสื้อผ้าอย่าได้ซ้ำค่ะ หมูกระทะมาแล้วค่ะทุกคนนี
เฮ้ย
่ชุดนี้450 บาทค่ะ
น่ากินมากมีอะไรบ้าง
มีหมู3ชั้นมีกุ้งมีไส้กรอกมีปูอัดแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีแบบเห็ดพันเบคอนค่ะทุกคนเห็นผักเยอะ
เขาจัดมาสวยมากเลย
นี่เรากิน healthy ไง
healthy healthy แต่เน้นเนื้อหรือเปล่า
มีแม่ด้วยมา
อะไรอะ มา
ไม่ขำใช่ปะเงียบกริบเลยค่ะทุกคนอ้าวพี่เขาลืมตะเกียบนี่หว่าเอาลงก่อน เดี๋ยวหม้อไหม้พี่สู้ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ อุ๊ยพี่ลืม
เดี๋ยว
พี่นะพี่
พี่บอกมึงไปเอาเองเลย
อร่อยไหมฉันย่างให้
อืม อร่อยวิวสวย
บรรยากาศดีมากเลยเนาะอากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนนี่
นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆนี่ครับบรรยากาศ
อร่อยไหม
อร่อยมันจำ สวยมาก
อากาศช่วงค่ำๆมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆเนาะเหมาะสำหรับการกินหมูกระทะมากเลยนี่นั่งผิงไฟไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงแบบจักจั่นร้องจิ๊ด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 ด้วยธรรมชาติมากเลยค่ะเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมาชาร์จแบตให้ร่างกายเนาะทำงานมาเหนื่อยๆก็ต้องมาเยียวยาด้วยหมูกระทะที่ม่อนแจ่มนะคะทุกคน <laughs> ชุดนี้450 บาทค่ะกิน2คนค่ะทุกคนกินเสร็จแล้วก็นอนค่ะ
ดีแตงโมแล้ว
ว้าวพกแตงโมมาด้วยเหรอแม่มาแค่นี้ก็พกแตงโมมาด้วย
ซื้อที่ม่อนแจ่มนี่แหละน้องเขาขายบอกว่าอะไรนะถ้าไม่แดงเอาไปคืน
<laughs> ดูว่าจะแดงไหมถ้าไม่แดงเอาไปคืนพกมีดมาด้วย
ดูว่าจะแดงไหม พกมาเองนะ นี่ครับมันเป็นมีดอเนกประสงค์นะเขาเรียกในสวิต เห็นไหมเป็นครีม
เออดีอะ
เจ๋งดีอ่ะ
ครีมทาหน้า
เดี๋ยวคนละครีมนะเป็นกรรไกรได้ด้วยนะ นี่
ว้าวตัดผมได้ด้วย
เดี๋ยวนะ ตัดผมเลยเหรอเป็นได้หลายอย่างเลยเป็นเลื่อย
ฮะเลื่อยได้เหรอ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้เลื่อยหั่นแตงโมนะครับ
บ้าแล้วพี่ลงบ้าแล้วมันต้องหั่นไม้
<laughs> หยอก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 
ต้องแดงแหละต้องแดงแหละ
อุ้ย
อุ้ยแดง
แดงมากแดงมาก
แดงมากน่ากินมากเลย
ซื้อตรงม่อนแจ่มนะตรงข้างล่าง
กับน้องอ่ะมาดูว่าจะหวานไหมหูแดงน่ากินมากเลยกินหมูกระทะเสร็จแล้วต้องล้างปากด้วยผลไม้ค่ะ
น้องเขาขาย ดูดิ ชิมหน่อย
หวานมาก
ไปซื้อกับน้องอีก60 บาท
ลูกใหญ่มากโหเคยบอกดีมากค่ะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปพักผ่อนละเจอกันพรุ่งนี้
นอนละ ดียามเช้าค่ะทุกคนนี่มาดูวิวกันค่ะ โหตอนเช้าอากาศดีมากตอนนี้ประมาณ 7:30ใช่ปะ
ใช่
เราตื่นแต่6 โมงค่ะมาแต่งหน้าค่ะทุกคนเย็นสบายอยู่นะมันมีแดดแต่ว่ายังมีความเย็นอยู่นะคะทุกคนเมื่อคืนแบบอากาศหนาวเลยเนาะเมื่อคืนไม่ได้เปิดพัดลมเลย
ใช่ นี่ครับ ใช่ครับ นี่ดูพื้นดิดูพื้นยังเปียกเลย
มันมีหมอกใช่ปะ
น้ำค้างลง
น้ำค้าง
บรรยากาศที่พักของเรานะม่อน P เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
หิวแล้วอยากกินข้าวไข่เจียว
กันข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์ออกไปเลย
นี่ข้าวต้มค่ะทุกคนอาหารเช้าอันนี้ฟรีนะมีเห็ดแล้วก็หมูสับข้าวต้มหมูสับ
โอ้ย เธอเอาน้ำเยอะเอาข้าวหน่อยสิ
นึกว่าอยากสดร้อนๆ
อ๋อ
เอาใส่ผักไหม
ใส่นิดนึง
พอไหมนิดนึง
พอ นิดเกินแหมชิ้นเดียว
กินไหม อ้าปากเลยอ่ะ
อาหารอร่อยวิวก็ดี
กินไข่เจียวที่บ้านไม่อร่อยนะคะมากินที่นี่อร่อยมากเรามีแตงโมด้วยนะทุกคนแตงโมเมื่อคืนยังไม่หมด อันนี้มันจะหมดแล้วเอาลูกใหม่มาให้ฉันนะอันนี้เธอกินอันเหลือเธอกินอันใหม่มา
รักกันมากให้กินอันเหลือ
เฮ้ยเหมือนแช่เย็นเลยนะ
ยังอร่อยเหมือนเดิม
นี่ก็ยังไม่หมดนะน่าจะได้ตอนบ่ายอีกรอบนึง <laughs> คุ้มค่ะคุ้ม
นี่ข้างล่างนี่เป็นบ้านทรงจีนนะ
ใช่สวยมาก
สวยมากเลย นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูกัน
นี่ฮาว
นี่ครับ
ดีอ่ะมีระเบียงให้นั่งด้วยค่ะทุกคนว้าวเป็นเตียงไม้เป็นห้องแบบไม้เลยนะคะทุกคนนี่มีพัดลมให้ด้วยแล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะเตียงอย่างดีเตียงนุ่มมาก
เตียงดีอ่ะ
มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
มีผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ
มีน้ำดื่มมีชั้นวางของนี่
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเมื่อกี้เปิดไฟ นี
ดูส่ว่างขึ้นมาเลย
สว่างขึ้นมาเลย
ก็นั่งมืดอยู่ตั้งนานดูห้องน้ำนะคะ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
ว้าวห้องน้ำสะอาด
เฮ้ยห้องน้ำสะอาดดีอ่ะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะคะนี่ไม่ต้องกลัวหนาวค่ะ
นี่ครับให้ดู นี่ครับ
โห
วิวภูเขาอย่างนี้เลย
เย็นสบายอากาศดีมากเลยอ่ะเขาชื่อว่าที่พักม่อนพีบ้านตากอากาศนะคะเหมาะสำหรับมาพักผ่อนมากเลย
เป็นบ้านทรงจีนนะตรงนี้ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งเนาะ
ที่แบบบรรยากาศดีขึ้นมาสูงๆวิวยิ่งสวยเลยค่ะทุกคน
เนี่ยลองนึกภาพถ้ามันมีหมอกตรงนี้นะ น่าจะสวยมาก
ฟินเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็เย็นๆอยู่นะคะทุกคนถึงว่ามันมีแดดแต่ว่าด้วยอากาศที่มันเย็นเนาะ
ๆใช่ มันก็เลยไม่ร้อนมากเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะเป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งนะที่น่ามามากเลยนะครับ
หมูกระทะอร่อย
วิวสวยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ที่พักไว้ให้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย